ไป
เอาบัตรเตรียมบัตรไว้เลย
ตอนนี้เลยเหรอ
อืม
นี่เขาบอกว่าห้ามเอาอาหารมาเลี้ยงสัตว์ด้วย
อ้าวงั้นเตรียมสอส้นตีนมาเลี้ยงสัตว์ นี่ไง ของที่เรียกวันนี้ขึ้นทาโลชั่น
มันจะมีสัตว์ออกมาป๊าป๊าจำได้ไหมตอนนั้นน่ะมันมี อูฐมั้ง
ใช่
อูด
ยีราฟ
อูดตัวเหม็นๆใช่ไหม
อูฐหรือยีราฟก็ไม่รู้เข้ามาในนี้เลยนะปิงเนาะ
อูด นั่นไง
เข้ามาในนี้
นั่นไงสิงโต สิงคุยใช่สิงคุย
ม้าลาย
ว่าแล้วมามันเหมือนไล่ ไม้มันขอถ่ายรูปแป๊บ
เอาถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเอา
ปิง
เดี๋ยว
มาสวนสัตว์เล่นเกมทำไมปิดเลย
อืมปิดปิดปิด
ปิดกระจกได้ไหมถ่าย
ได้นิดนึงเอา
ไม่ชัด แป๊บ
ป๊าป๊าขยับไปตรงนี้
ถ่ายรูปเลย
ป๊าป๊าขยับไปตรงนั้นหน่อย
โอ้โหแสบตา เราไอ้ม้าลายเอ้ยคนเราหน้าเราน่าจะสลับที่กันหน่อยนะ
เงียบ เงียบ
มันแสบตา
เงียบนะทุกคน
มาเจอ มาหาเรามองหน้าหน่อยดีม้าตูด ม้าตูดเย่มามองหน้าแล้วไปได้เลย
เดี๋ยวอะ
อีเจ้าตูดอีเจ้าตูด
เขาบอกว่าห้ามเปิดกระจกไหมเหรอ เปิดได้
เอออีตูด